สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาหลวงปู่สำนักสงฆ์ป่าช้าค่ะท่านผู้ชม อันนี้เรื่องจริงค่ะท่านผู้ชมเรื่องจริง หลวงปู่เพิ่นเห็นงูหลายโตแฮงค่ะท่านผู้ชม หลายโตแฮงหลวงปู่เพิ่นก็ว่า อภินิหาร เจ้าที่เจ้าทางมาให้โชคลาภ หลวงปู่สิให้เลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับหลวงปู่พร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับหลวงปู่สำนักสงฆ์ป่าช้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับหลวงตากราบนมัสการครับ
เอ่อเจริญพรไปยังเอฟ
สาธุ
ซี และพร้อมด้วย บ่าวแอมรอทงเด้อ
ครับ
ต้องกราบขออภัยหลายงวดแล้วมาหวยบ่เข้า ผีแม่ลูกอ่อนก็บ่มาบอก นะผีแม่ลูกอ่อนไปบอกพระคนหนึ่งที่เราบ่ซื้อเบอร์ซื้อหวยผลถูกต้องเลย
ครับ
มันบ่บอกเข้ามันเจียดว่ามันอ่าผีแม่ลูกอ่อนเจียดว่าไปฟังคำผู้เฒ่าสองคนนี้ก่อนมันมันก็เลยเจียดบ่มาบอกไปบอกคนที่ เอ่อพี่ดอกที่เอ่อไปบอกคนที่พาเพิ่นบ่เล่นหวยเล่นเบอร์แม่
ครับ
ก็ผ่านไปเนาะ
ครับ
เอ่อต้องกราบอภัยอภัยสำหรับโยม เอฟ ซี ของบ่าวแอมทุกคนถ้าบ่ถือกะอย่าว่ากันเพราะว่าเป็นแนวทางซื่อๆเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเป็นคู่มือซื่อแต่ว่าหวยออก มื้อวันที่สิบหกวันที่สิบเก้านี่ก็ มีปัญหาเล็กใหญ่เกิดขึ้นเลย
ครับ ปัญหาหยังครับ
ที่ให้เว้าได้บ่นี่
ได้อยู่ครับ
เออพอดีบ่จะย่อเนาะพอดีลูกเต้าเขาจะทำงานอยู่บางใหญ่บางใหญ่ลูกชายกับลูกเอ่อสาวกับ อันนั้นล่ะกับน้องสาวเขาทำงานอยู่บางใหญ่ได้โอนเงินให้พอมาซื้อว่าได้ฟังบ่าวแอมบอกว่าเลขตัวนี้ พอดีก็ได้หูจักกับหลวงตาว่าอยู่กาญจนบุรี
ครับ
พอดีพอเขาอยู่บ้านบัดนี้อยู่บ้านแล้วไปพอดีเรียกออกวันที่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าพอแล้วจะแจ้งแล้วมาจับบัดนี้ เอาว่าหลอกลวงเงินหมื่นผิวลูก โอนมาให้หนึ่งหมื่นบาทซื้อเมื่อแต่งแสงบ่ถือ
ครับ
จากสิว่าจะในบริปัญหากันเกิดขึ้นวุ่นวายอยู่ฮอดวันที่สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดจนจบกัน จบกับบ่ซ้ำบ่จบเราไปเพราะว่าเขายังขัดใจอยู่เพราะว่าทางพุ่นเขาเจ้าเรื่องหลวงตานะ
เอาเรื่องแนวไหนล่ะ
ทางลูกเต้าว่าหลวงตาหลอกลวง
โอ้กับ
หลวงตาบอกตามคลิปนี่ของเบา เบาแอมนี่ตามคลิปตามสไตล์ของหลวงตาบริตอนหลวงตาหลวงตาก็ป่วยถ้าหลวงตาว่าป่วยหลวงตาก็บ่ได้เว้าทางคลิปนี่ดอกเพราะว่าหลวงตัวหลวงตาป่วยแล้วพ่อสิได้ปัจจุปัจจัยซื้อยาหรือซื้อเพ่นเพชรเป็นแพงเพชรแน่สนดอกเนาะ
ครับ
พอดีเอาผ่านไปเรื่องนี้กะมันคงได้จบบ่จบไปแล้วแต่เขาว่าเขาบ่จบดอกเขาจะเงินคืนหมื่นบาทนะ
ครับ โอ้ มันซื้อบ่ถูกก็บ่เป็นหยัง
พอเขาอยู่พี่แหละพอเขาอยู่บ้านพี่แหละแต่ว่าเขาเอาคนไทยเอาพวกนักเลงไปคุ้มอ่ะ
ก็ ครับ
หลวงตาอยู่กาญจนบุรีอำเภอศรีสวัสดิ์เด้อ
โอ้ครับ
ศรีสวัสดิ์มีแต่คนอีสานอยู่หันเป็นพันๆหลังคาคนละนะ
ครับ
แต่ผ่านไป
ครับ มันก็มีเข้ามีหลุดธรรมดาล่ะครับ
บัดนี้มาหันมาตองวดวันที่หนึ่งตุลาจังสีเด้อ
ครับ งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาครับ
จ้าพอดีมือเช้ามือเช้ามือเช้าว่านนี่ไปสิไปบิณฑบาตตอนพ่อมือจุ่มลาวเนาะ
ครับ
พาเก่าเตรียมตัวเป็นบาทมือทำวัดแล้วก็เลยไปเอาเขาเตรียมตัวเป็นบาทหกโมงเช้านี่ล่ะพอสลัวสลัวนี่พอดีก็เลยเห็นงู
ครับ ครับ
เห็นงูหกตัวมันนอนเลี้ยงกันอยู่เนี่ยบ่มันบ่มันฝันนี่เรื่องจริงนี่โยม
ครับ โอ้
เห็นงูหกตัวนอนเลี้ยงกันอยู่อีกตัวหนึ่งมันมันขวางงูแล้วก็ยกข้อแสวอยู่ก็เลยเอิ้นพาเพิ่นไปเบิ่ง
ครับ
พาไปเห็นก็แล่นหนีย่าน
ครับ
พาสองลูกไปอยู่ด้วยกันหาลูกเนาะอยู่ในป่านี่
ครับ
พอได้แล่นไปอ่ะย่านแล่นหนีไปเลยเกิดโยมมาเบิ่งโยมก็ว่าเบิ่งมายืนเบิ่งมันก็คือเก้าขวางเลยก็แบบเลยโยมเลยมากราบกราบเลยขอว่าขอเลขขอหวยเด้อ
ครับ
ของจริงเกิดขึ้นแล้วเรื่องยังจบไม่ไม่มันปัญหาเกิดอีกเนาะบ่แอมเว้ยเสือก
ครับ อืม ครับ ๆ
ฉะนั้นก็เลยผ่านไปพอดีเอิญแล้วเจ้าเอิญไปรัฐบาลมากับพากับแล้วสิบินบาทก็เลยเดี๋ยวเราเบิ่งเติบโตเติบจนสวยน้อยมันก็แตกมันจะมีไผนี่มันไปน้ำกันตลอดเข้าป่าเลยนะงู
ครับ
งูหกตัวตัวเจ็ดนั่นผาดงูอยู่ในยงคอดขึ้นบัดนี้เลยตีเขาเจ้าเลยพากันตีโซตีไปเลขเจ็ดหกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งไปซะแล้ว
ครับ
แต่เรื่องจริงนี่ว่ามันฝันนี่นี่คือว่าเรื่องจริงเนาะ
ครับโอ้ เรื่องจริงเนาะ
ฉะนั้นโยมฟังไว้ก็เป็นครูเมื่อเด้อจะเอาจริงจังกับเรื่องนี้
เป็นแนวทางครับเพื่อเป็นแนวทางครับ
ตีเป็นหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แม่นเพราะจะว่างูเป็นเจ็ดแต่ตัวหนาลาดเป็นหนึ่งก็หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหรือว่าสี่เจ็ดหนึ่งทำนองนี่นะ
บ่ครับ ครับ ตัวนี้บ่ได้ฝันเนาะครับผม
เนาะเอาอาทิตย์เอาฉะนั้นก็
ครับ
คุยกับบ่าวแอมก็ดีสบายใจก็เลยว่าเอ๊ะคุยดีบ่คุยดีพอเรื่องมันถึงจบไปแล้วบ่จังบ่จบดอกยังบ่จบดอกเขาบ่จบทางคุณเขาบ่ยอม
ครับ ครับ ครับโอ้ครับ
ทางบางใหญ่ลูกลูกเต่าทางบางใหญ่เขาบ่ยอม
ครับ โอ้ ก็บ่
เขาเสียเงินคืนให้ได้เขาว่าหลอกลวงเขา
ครับ
ก็ฟังรายการบ่าวแอมนี่แหละนะเขาก็ไปหาหลังจากบ่ถึงเขาไปหาหลวงตาเลย
ครับ โอ้ คร
โอั้ยหลวงตาท่านบอกมันอยู่ในกลางวันษาหลวงตาหนีแล้วสนอก
บ ๆ ครับ
รอหายยศมือได้ว่านี่ย่อมมาปลอบใจตัวได้กันนั่นละ
โอ้ ครับโอ้
จะไปหาบอกเขาแม่พนะบอกตัวทั้งบ้านเฮานี่บอกถือมาตลอดอ่ะนะ
ครับ
ฉะนั้นงูนี่เป็นเจ็ดในโยมมาหกตัวหกตัวหนึ่งผาดคิดว่าหกเจ็ด
ครับ
หรือว่าเป็นสี่หกหนึ่งก็
ครับ
บ่าวแอมที่ว่าไหนตีเป็นอย่างงูหกตัวแล้วตัวหนึ่งผาดนะ
หกหนึ่ง เหรอครับ
เพราะมันฝันนี่เรื่องจริงนี่เนี่ย
ครับ ก็สิตีเป็นหกหนึ่ง
สงสัยเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมองนี่เนาะเพิ่นเก็บกวางเลยล่ะเพิ่นแสดงอภินิหารตอนเช้านะ
ครับ ครับ
เอิ้นมาเบิ่งวัตถุภาพากยานพาโดดนี้ดักกันแลนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรูปไทยแล้วรูปรูปไทยไว้กันแลนนี้ก็มีไทยรูปก็มีเหมือนโยมมาเบิ่งพอดีมันเลยหนีไปทางเดียวกันเอาหลอดเลยมิดเข้าป่าไปเลยนะ
ครับ
แต่ว่าคิดว่าต้องมีหกหนึ่งหรือว่าเจ็ดหกหนึ่งหรือว่า เจ็ดหนึ่ง หรือหกหนึ่งเนาะ
ครับ แม่นอยู่ครับ
เอาไปดูท่าหัวอะไรนี่นี่เพราะมันฝันในเรื่องจริงนะ
ครับ ครับ หลวง หลวงตา
ฉะนั้นเราพิจารณาเบิ่งเด้อเอาบ่าวแอมวิจารณ์เด้อมันจะเป็นหนังเลข
ครับ
เลขที่เลขเป็นตัวใดเดี๋ยวพังงูงูของตัวตัวหนึ่งขาดงูแล้วก็ยกข้อนะ
ครับ ก็เอาตามที่หลวงตาว่านั่นล่ะครับ
เนาะหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแต่เนาะ
ครับ เพราะว่าเขาก็ให้เป็นแนวทาง
เอาฟังไว้เด้อทุกคนทุกคนกันนี่ยังสงสัยกะอยากคุยกับหลวงตาโดยตรงเว้ารถหลวงตาว่าเคยมีโทรศัพท์หรอกศูนย์แปดหนึ่ง สี่สี่สี่ห้าสองแปดหก
ครับ
บ่ต้องเอ่อบ่ต้องไปรบกวนในทางด้าน เบาแอมไปไหนดอกอยากโทรโดยตรงก็โทรมาโหลดเด้อเบาแอมที่สุดแล้วเราก็เห็นงานหลายอย่างเนาะ
ครับ ครับ ก็โทรมาเบอร์นี้ล่ะครับ ครับผม
มัวโทรหาแต่เบาแอมไปขอเบอร์โทรหลวงตา
ครับ
ไอ้ป้าผีภาษาอยู่นะเอาตามนี้เนาะเรามาโดนแล้ว
ครับ โอ้ย ครับ ครับ ๆ หลวงตาครับผม
จะขออำนวยอวยพรให้ เอ่อ เอฟ ซี ของบ่าวแอมเมืองอุบลแล้วก็ตลอดทั้ง บ่าวแอมแล้วก็ญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนให้อยู่ดีสบายอย่าเจ็บอย่าจน
สาธุ สาธุสาธุ
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อจากหลวงตาหรือว่าหลวงัปู่ผีภาษา
คร บ ครับ
ผีหลอก <laughs> ผีหลอกผีภาษา
ครับ สาธุสาธุปู่
อ้าวเจริญพร
สาธุ กราบลาครับ ครับผม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของหลวงปู่สำนักสงฆ์ป่าช้า หลวงปู่เพิ่นว่าเรื่องจริงค่ะท่านผู้ชมเรื่องจริง เห็นงู เห็นงูเลื้อยมาหกโตว หลวงปู่ก็เลยตีให้เป็นเลขเจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง ตัดหน้าตัดหลังเล่นค่ะท่านผู้ชมเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหก แต่ว่าผีตายโหงบ่ทันได้มาบอกหลวงปู่ว่าผีตายโหงแม่หลวงตกน้ำตายยังบ่ทันมาบอก เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคมันหมาน เฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ